ที่บรรยากาศเก็บตก
ไม่ไม่ออกมาข้างนอกไม่รีเล็กมากกันได้ชักประชบกันจริงไหน
เก็บตก พักเบรก บรรยากาศพักเบรก พักเบรกทักทายเพื่อนๆหน่อยดิเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง นะ
สนุกสนุก
สนุกนะวันนี้ได้ความรู้เยอะนะ
ความรู้แน่นครับความรู้แน่น
ความรู้แน่นมากความรู้แน่นนะนี่คือ
ความรู้แน่น อาหารดีนอนหลับสบาย
คือคือได้ประโยชน์มากเลยนะได้ประโยชน์มากๆเลยงานนี้แล้วก็เป็นงานที่ไม่หนักนะ
ไม่หนัก
ไม่หนักไม่หนัก
ถือว่าสบายมากเลยนะสบายมากเลย
แต่ท้าทายแต่ท้าทาย
คือพวกเรา
ท้าทายอยากทำ
คือหนักกว่านี้เรายังสู้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
สู้ได้เลยสบายมากเลยเพราะว่าเราผ่านอะไรมาเยอะผ่านอะไรมามากมายนะผ่านอะไรมามากมาย
แบบนี้เล็กน้อยครับเล็กน้อย
นิดเล็กน้อยเองนะ คือมีแต่สิ่งที่เราได้ประโยชน์นะ
ครับ
ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์เต็มๆยั่งยืน
แล้วกลับไปพัฒนาอย่าง เต็มกำลัง
ไม่ไม่ทิ้งใครไว้ไว้ข้างหลัง
ยั่งยืน มั่นคง
อ่าไม่ทิ้งใครไว้ไว้ข้างหลังแน่นอน
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อ่าเพราะว่า
เดินหน้าลูกเดียว
เพราะว่าเพราะว่าเราอยู่หลังเพื่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
วันนี้สดชื่นเพราะว่าพรุ่งนี้เหลืออีกหนึ่งวัน
เดี๋ยว
ถ้าอยู่ต่ออีกนะว่า
อ่า
ไม่อยากจะพูด
โอ้ย ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์มากมายนะได้ประโยชน์มากนะเป็นไงบ้างพี่
Hello, hi, good morning, every,
เต็ม
อ่า
everyone, everybody.
เป็นไงรู้รู้สึกดีนะรู้สึกดีนะวันนี้
รู้สึกดีครับ รู้สึกดีครับ วันนี้สดชื่น
สดชื่น
อ่า
มากเลยครับ
คืออยากจะอยู่ต่อไหม
อ่าคิดถึงบ้านนะครับคิดถึงบ้านแล้วคิดถึงบ้านนะ
วันนี้วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันคืนคืน คืนคืนสุดท้ายของการร่วมกันนะอยู่ร่วมกันนะเพราะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เราต้อง
อ่าใช่ครับใช่คืนสุดท้ายครับ ต้องแยกย้ายกันกลับบ้านครับกลับไปปฏิบัติหน้าที่แต่ละท่านไม่เหมือนกัน
ต้องไปปฏิบัติหน้าที่กัน สนใจอยู่ต่อไหมอยู่ต่อได้
อ่า
มีรุ่นสองอยู่
ก็ก็ติดใจในในน้องๆที่อยู่ที่นี่บริการดีนะครับอ่าอาหารการกินก็ดีที่พักก็สวย
อ่าบริการดีประทับใจ ขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีทุก
ครับสวัสดี
ครับ
คน
ครับตอน
สวัสดีครับ
เป็นไง
เช้า
สวัสดีครับ
บ้างเป็นไงบ้างนอนหลับสบายดีนะ
โอ้หลับสบายดีครับ
หลับเหมือนเขาตีเลย
เออ หลับมันก็หยิบไปทิ้งเลย
รู้สึกรู้สึกประทับใจหลายเรื่องนะความรู้แน่นอาหารอร่อยที่พักสบาย
ครับ แน่นครับ โอเคครับ
แล้วก็ทุกคนก็
วิชาการก็เยอะ
แต่ขอขอเสริมหน่อยครับ
ทุก ทุก
เออถ้าอบรมครั้งต่อไปกรุณาเอาน้ำมากินหน่อยครับในตู้เย็นไม่มีเลยครับที่บ้านพัก
อ๋อ ได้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  นะนะน้ำน้ำนะน้ำมีมีแต่ว่าอยู่ในอยู่ในตู้น้ำกดอยู่ตู้กด
ก็แต่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
นะ
ครับอืม
มันมันอาจจะไม่สะดวกนะไม่สะดวกไม่สะดวกไม่สะดวก
ครับครับต้องมากดเอาเองคือคือเรามานี่ก็เรียกว่าสิ่งสิ่งที่ไม่ไม่เคยเจอไง
การประชาสัมพันธ์มันไม่ทั่วถึงเลย
อ๋อก็เรียกว่าเกินคาด
สิ่งที่ไม่เคยเจอเราได้เจอ เกินคาดครับเขาเรียกว่าของที่อ่าเขาเรียกว่าเราไม่เคยเจอไม่ใช่ไม่มีมันมีอยู่เนี่ย
เกินคาด ควร มันมีเพียงแต่ว่ามันมัน
เจอแล้วครับ ตื่นตีห้ามาอบรมแล้วก็นอนห้าทุ่มกว่า
อ่าอ่าครับครับ
ถือว่าเป็นเรื่องสุดยอดครับสุดยอดครับ
อ่าครับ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 เป็นไงบ้างครับท่าน
ที่ไม่เจอก็ได้เจอ
ครับสบายดีครับผม
สบายดีนะโอเคครับท่านสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงรู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหม
ครับสวัสดีครับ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  ใบดีใบดี ครับ
ดีนะได้ความรู้มากมายนะ
ดีดีดีครับได้ความรู้
อ่าได้ความรู้มากมายขอบคุณครับ
ได้ความรู้มาก
น้องเป็นไงบ้างน้องโอม เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมมาอบรมได้ความรู้เยอะนะกลับไปก็ได้อะไรมากมายนะนำไปที่เราเหมือนกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราและเราได้ประโยชน์แน่นอน มีอะไรเสริมไหมน้อง ไม่มีนะ
ไม่รู้ที่ถามดูหรอ
สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับมีไงมันไงสบายดีนะครับ
สบายดีครับสบายดีครับ
อ่า
หลักสูตรเข้มข้น
ได้ได้อะไรเยอะนะได้แนวคิด
ได้ในคือที่สำคัญได้เครือข่าย
ได้เครือข่ายได้เครือข่าย
ได้เครือข่ายทีมทีมงานทีมงานทั้งหมด
แล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวอยู่แล้วนำไปปฏิบัติได้แน่นอน
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเราได้บริบทของแต่ละพื้นที่
ครับ
เพราะว่าของเรายาวไปถึงตรัง
ครับ ของท่านของท่านจากอำเภอไหนนะครับโทษ
ของอำเภอกระเพาะในอำเภอกระเพาะ
กระเพาะอ๋อโอเคครับ
ก็ไกลสุดก็อำเภอกันตัง
อ๋อท่านอยู่
ก็ได้เครือข่ายของอำเภอกันตัง
ท่านอยู่ครบทุกทุกชั่วโมงเลยได้ที่สังเกตเห็นเนี่ย
ได้ครบแล้วก็ครบทุกกลุ่มนั่งทุกกลุ่มนั่งทุกสี
อ่าครับขอบคุณมากขอบคุณมากนี่สมาชิกของท่านทุกคนไหมเนี่ย
เอ่อเราจะได้รู้จักหมด
สมาชิกไหมทุกคนเลยใช่ไหม
ยะลา
เนี่ยเขาเขาทุกสีเลยไหม
อ่าครบทุกสี
มันครบทุกสีไหม ครบทุกสีไหมเนี่ย
เรียกว่าครบทุกรสเลยนะครบทุกรสเลยครับ
ครบ
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับอ่าอ่านี่ก็เรียกว่าเก็บ
สวัสดียามเช้าค่ะ
เป็นไงครับ รู้สึกไงกันบ้าง รู้สึกไงบ้าง
สดชื่นตามิตรค่ะ
อ่าสดชื่นมากเลยนะ ประทับใจหลายเรื่องนะ
อาจารย์
อ่า
สดชื่นแต่ตามิตรแล้วค่ะ
ชื่นสดชื่นดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมโครงการนี้
บรรยากาศเหมือนยำอยู่ภาคเหนือเลยนะ
ใช่ครับใช่ได้ความรู้เต็มที่เลยอาจารย์โอไปมั้งเลยอาจารย์โอ รุ่นที่แล้วมันรุ่นที่แล้วบอกเราไม่เชื่อไม่ใช่ไม่เชื่อเราไม่